ทำประกันรถเพราะใช้รถทุกวัน แต่ลมหายใจใช้ทุกวันมีประกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ เบญยดานะคะ ครบเครื่องเรื่องประกันต้องเบนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบนมีเรื่องดีๆมาแบ่งปันนะคะสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน AIA Service ค่ะ ง่ายจบครบในแอปเดียวค่ะสำหรับคุณลูกค้าคะที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว หลายคนอาจจะได้เริ่มใช้แล้วก็ดีทีเดียวใช่ไหมคะ บางคนดาวน์โหลดมาแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าจะใช้เรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครไม่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ คุณจะพลาดทั้งหมด 6 สิ่งด้วยกันค่ะ 1 ค่ะ ภาพรวมของกรมธรรม์ที่มีนะคะ แอปนี้นะคะจะรวมกรมธรรม์ที่มีเลยนะคะว่าคุณมีทุนประกันรวมอยู่ที่เท่าไหร่ ทุนอุบัติเหตุเท่าไหร่ โรคร้ายแรงคุ้มครองที่เท่าไหร่ ทุนทุพพลภาพมีอยู่ที่เท่าไหร่ด้วยนะคะ รวมถึงค่ารักษาพยาบาล และค่าชดเชยต่างๆค่ะ สามารถดูได้เลยค่ะ 2 ค่ะ การชำระเบี้ยประกันค่ะ มีดีลการชำระเบี้ยประกันและสามารถชำระเบี้ยประกันนะคะ ไม่ว่าจะสแกนผ่าน QR code ของแอปธนาคารของท่าน หรือการจ่ายผ่านบัตรเครดิตออนไลน์ค่ะ 3 ค่ะ สถานะกรมธรรม์ของท่านนะคะค่ะ หลายคนแบบเอ๊ะวันนี้จะไปโรงพยาบาลนะไม่สบาย แต่แค่เอ๊ะกรมธรรม์คุ้มครองอยู่ไหมคุ้มครองถึงวันไหนคุ้มครองอะไรบ้างนะคะ หรือรวมไปถึงการที่จะกู้ยืมเงินในกรมธรรม์นะคะ ดูผ่านแอปนี้ได้เลยค่ะ 4 ค่ะ สามารถดาวน์โหลดนะคะ หนังสือรับรองการชำระเบี้ยค่ะ เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ 5 ค่ะสำหรับกรมธรรม์ควบการลงทุนหรือ Unit Link สามารถสับเปลี่ยนกองทุนได้ผ่านแอปนี้ด้วยวิธีการง่ายๆ นิดเดียวเองค่ะ ค่ะ และ 6 นะคะ แอปพลิเคชันนี้ก็ยังมีบริการเสริมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ อย่างเช่นช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูกาลระบาดของโควิดใช่ไหมคะ เราก็มีการลงทะเบียนการแพ้วัคซีนผ่านแอปพลิเคชันนี้เท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วยกันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ใช้งานกันนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการโหลดแอปพลิเคชัน หรือต้องการบริการอย่างอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นสรุปกรมธรรม์การดูแลเปลี่ยนแปลงและการเคลมต่างๆ เบนก็ยินดีค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เบนด้วยนะคะ ค่ะ และ EP หน้าเบนจะเอาสิ่งดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ